ดาวฤกษ์แต่ละดวงมีความส่องสว่างแตกต่างกัน เป็นเพราะเหตุใด และมีวิธีการบอกความสว่างได้อย่างไร ศึกษาได้จากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ ในการทำกิจกรรมนี้ใช้หลอดไส้ เนื่องจากหลอดไส้เปล่งแสงโดยใช้พลังงานความร้อน ซึ่งสอดคล้องกับการเปล่งแสงของดาวฤกษ์ แต่ในกรณีที่ไม่มีหลอดไส้ คุณครูสามารถใช้หลอด LED ที่มีกำลังไฟฟ้า 5 วัตต์ 9 วัตต์ และ 12 วัตต์ แทนหลอดไส้ที่มีกำลังไฟฟ้า 25 วัตต์ 60 วัตต์ และ 100 วัตต์ได้ค่ะ ก่อนเริ่มทำกิจกรรม เรามาติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆกันก่อนนะคะ กำหนดจุดตั้งหลอดไฟฟ้า และทำเครื่องหมายเพื่อวางลักซ์มิเตอร์ โดยมีระยะห่างจากหลอดไฟฟ้า 50 เซนติเมตร วางลักซ์มิเตอร์ให้ห่างจากหลอดไฟฟ้าตามระยะที่กำหนดไว้ โดยให้ลักซ์มิเตอร์และหลอดไฟตั้งฉากกับพื้นโต๊ะ และอยู่ในระดับเดียวกัน เพื่อรับแสงตรงจากหลอดไฟฟ้า ภายในห้องที่ทำกิจกรรม ควรให้มีความสว่างน้อยที่สุด เพื่อลดความผิดพลาดในการวัดค่าความสว่างจากหลอดไฟฟ้า เปิดไฟ วัดค่าความสว่างจากหลอดไฟฟ้า 100 วัตต์ อ่านค่าความสว่างและบันทึกผลค่ะ จากนั้นเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าจาก 100 วัตต์ เป็น 60 วัตต์ และ 25 วัตต์ วัดค่าความสว่าง และบันทึกค่าที่อ่านได้ตามลำดับกิจกรรมค่ะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำในการวัดค่าความสว่าง ควรวัดค่าความสว่างอย่างน้อย 3 ครั้ง แล้วนำมาหาค่าเฉลี่ย กิจกรรมขั้นต่อไป กำหนดจุดตั้งหลอดไฟฟ้า โดยใช้หลอดไฟฟ้า 100 วัตต์ และทำเครื่องหมายเพื่อวางลักซ์มิเตอร์ โดยมีระยะห่างจากหลอดไฟฟ้าที่ 25 เซนติเมตร 50 เซนติเมตร 75 เซนติเมตร 100 เซนติเมตร และ 125 เซนติเมตร วางลักซ์มิเตอร์ที่ระยะ 25 เซนติเมตร เปิดไฟ วัดค่าความสว่าง บันทึกค่าที่อ่านได้ จากนั้นเปลี่ยนระยะการวัดค่าความสว่าง ตามระยะที่กำหนดไว้ วัดค่าความสว่าง บันทึกค่าที่อ่านได้ จนครบทุกระยะนะคะ นำข้อมูลที่บันทึกได้ มาเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางและความสว่างด้วยนะคะ